สำลีจ๋าหันหน้ามานี่ เร็ว หันหน้ามาหันหน้ามา ได้ยินไหมหูอันหันหน้ามา หันหน้ามา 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 จิ้มเออ ไหนลูกฟังมึงเลย หันหน้ามาเร็ว หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ ได้ยินไหมหูอัน อืม อืม มาเร็วมาเร็วหันหน้ามาเออปนนั่นเนี่ย ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นเร็วยกขา ได้ยินไหมหูอัน ทำลี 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 ดูต้นดอกไม้เนี่ยบอน สี ปลูกไว้เนี่ย พันธุ์สวยงามเลย เนี่ย กำลังสะสมไว้ปลูกไว้เนี่ย สวยงาม นี่ก็สวย บอนสี ปลูกไว้เนี่ย นี่ก็งาม นี่ก็งามเนี่ยปลูกไว้ <laughs> บอนสีบอนไซ อันนี้กำลัง หาพันธุ์ยากไอ้นี่ ได้มาต้นหนึ่งเนี่ยกำลังสวยเลย นี่กัน หามา นี่กำลังหามาได้กันนี่นี่ก็สวยกันเนี่ยกำลังเอาลงดินเนี่ย เนี่ย สวยกัน ใบเนี่ยใบอ่อนอยู่เนี่ย <laughs> ยังเพิ่งลงดิน หาที่แปลกๆมาปลูกไว้ ลง นั่นกันอยู่ ไปไหนอ่ะจะไปไหนอ่ะมานี่ เนี่ยพันธุ์เนี่ยสวย เพิ่งหามาได้กันเนี่ย พันธุ์เนี่ย พันธุ์เนี่ยเพิ่งหามาได้กัน เนี่ยเพิ่งนำมาลงดินเนี่ยอ่อนอยู่เนี่ย อันนี้มีสองสี อืม อืม เพิ่งหามาได้ <laughs> บอล หน้าม้าสองสี นี่ก็สวยนี่ เนี่ยสวย นี่เพิ่งได้มาต้นหนึ่ง หน้าม้าเหมือนกัน นี่ก็เพิ่งได้มานี่ นี่ก็เพิ่งได้มา ได้มาไม่นานทีนี่ ไปไหนอ่ะมานี่ มานี่ เนี่ยสวยเนี่ยอย่าว่าเพิ่งหาได้มาต้น เพิ่งได้หามาได้ นี่ก็สวยเพิ่งหามาได้กัน เพิ่งหาพันธุ์มาได้นี่จะจะเริ่มจะขยายออกแล้ว แตกมาแล้วเนี่ยได้มา สองถาง อันนี้เพิ่งได้มาต้นเดียวนี่ถางเดียว เนี่ยเพิ่งได้ปลูกอ่อนคออ่อนอยู่เลยใบอ่อนอยู่ เนี่ยใบสวย ได้มาต้นหนึ่ง <laughs> สวยกัน หน้าม้า นี่หน้าม้าใบสีขาวแป้ง นี่มาทางนี้ นี่ปลูกโป๊ยเซียน อยู่กัน นี่ว่านเศรษฐี เนี่ยว่านเศรษฐี ยังได้มาเพราะไอ้สามถาง นี่ว่าว่านสาว <laughs> ว่านสาวให้ สาวร้องตาม <laughs> เนี่ยยังได้มาต้นเดียวถังเดียว อันนี้เป็นโป๊ยเซียน ทั้งหมดเลย โป๊ยเซียนทั้งหมดเลย หามาเพาะไว้แต่ว่าโอกาสหน้ามันมี นี่จะปลูก พวกของกิน เนี่ยเศรษฐีต้นนึง กำลังขึ้นนี่เนี่ย นี่ <laughs> นี่หอม นี่ดาวเรือง ยังไม่ออกดอกที ดาวเรืองดาวเรืองไม่ออกดอกที ใบแมงลัก <laughs> ดีปีหรือว่าพริกกำลังออกดอก สวยงาม ลูกเขือ <laughs> ลูกเขือดีปีหัวไข่หัวคา ดาวเรืองดาวลุย เออ นี่อีกสัก สิบกว่าวันก็เป็นดอกแล้วดาวเรืองดาวโรยเนี่ย ไม่รู้ นี่ใบแมงลัก ดอกเข็ม ดอกเข็มดอกเข็ม เนี่ยดูว่าน หน้าม้า บอนหน้าม้า อันนี้บอนหน้าม้าแป้งขาว เนี่ยได้มาอันนี้สวยเนี่ยเพิ่งได้มาต้นหนึ่งเลยมึงกำลังขยายออกเนี่ย อ่านี่หน้าม้าหน้าม้าสอง สองสี อ่า เนี่ยมึงได้มาถางหนึ่ง นี่หน้าบ้า บอนหน้าม้าแป้งขาว พันนี่มาก เนี่ยพันนี่ก็สวยเนี่ย นี่ได้มาสองถางกัน เนี่ยได้มาสองถาง เนี่ยเพิ่งได้มาถางเดียวเนี่ยสวยเนี่ย นี่ก็สวยเพิ่งได้มาถางเดียวกำลังแตกแล้ว ไม่กี่วันก็ได้ขยายออก มาจะได้ขยายออกกันหมดเนี่ย อันนี้สวย นี่ก็สวยนี่ กำลังรวบรวมพันธุ์ไว้ <laughs> ต่างๆ นี่กำลังรวบรวมพันธุ์ไว้นี่ก็สวยหน้ามาก รวบรวมพันธุ์อยู่ เนี่ยพันธุ์นี้ นี่กำลังเอาลงถางอ่อน แออยู่เลยเนี่ย ลงถาง เนี่ยมานี่ก็เป็นโป๊ยเซียน ปลูกไว้ เพื่อขยายพันธุ์ ดาวเลี้ยงดาวลอย ดาวเรืองดาวโรยยังไม่เป็นดอกที ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ <laughs> กดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ